หลังจากที่รถขุดของเราทำงานอย่างหนักนะครับ ก็ทำการพักผ่อนนะครับ ถึงกับฮีทเลยนะครับ ฮีทคือความร้อนขึ้นนะครับ เด้ไปนั่งใกล้ๆ ลุงศรี ลุงศรีลาวก็สิดน้ำมาให้อยู่เนาะมา หัวหน้า หัวหน้า ขอน้ำสีดไปทางรถขุดหน่อยนะครับ <laughs> เราก็จะมาดูผลงานช่างก๊อฟนะครับ เราจะมาเริ่มต้นดูเลยนะครับว่าทีมงานลุงศรีวันนี้เร่งงานทำได้ขนาดไหนนะครับ มาดูกันนะครับ ผลงานเมื่อตอนเช้านะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ทำการฉาบมานะครับ ก็ขีดร่องมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ หลังจากเมื่อเช้ามีคนบอกว่าต้องเสร็จนะครับ เราก็จะมาดูว่าจะเสร็จจริงหรือไม่นะครับ และแล้วเขาก็ทนความร้อนไม่ไหว หายตัวไปแล้วครับ อดิศรไปไสล่ะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ตอนนี้ช่างก๊อฟของเราก็จดจดจ้องจ้องๆ นะครับ ดูท่าจะไม่ค่อยอยากพูดกับผมนะครับ เพราะว่าร้อนเหลือเกินนะครับ
ส่งลายทหาร
นี่ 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 ช่างก๊อฟของเรานะครับ ก็หลังจากที่มีคนคุยนะครับ คุยกับผมว่าวันนี้ต้องเสร็จ แม่นบ่ครับลุงศรี
ครับ
เสร็จแน่นอนแม่นบ่
เฮ็ดที่ขึ้นนี่นะครับ
ฮะ
เฮ็ดเท่าที่อันเฮ็ดขึ้นอยู่ได้
ครับ
เฮ็ดขึ้นปูนได้
ก็แค่นี้ล่ะครับ ก็โพดโพด เอาให้แล้วมื้อนี้ก็โพดโพดแล้วครับ มันก็สิได้ตีปอกอันแนบอันแขนใหม่ละมาเนาะอ้ำ
ครับ แห้งไอ้ทางเดียว เอ้ย ผมว่า
โอ้ ลุงศรียังเอาอยู่พุ้นครับ ผมแค่ขึ้นปูนผมก็ได้แผงเดียวนะครับ <laughs> รู้สึกว่าจะเจ็บหลังเจ็บเอวนะครับ น่ะ ลุงปานก็ ไอ้ที่หมุนติ้วติ้วนี่คือปั่นหน้าปูนนะครับนะ บ่แม่นเฮ็ดเล่นนะพี่น้องนะ
เก็บเอาไปนี่ ได้หลายตัวได้นี่ เก็บน้อย
โอ้ มี มันถึกน้ำหรอมา นี่
นี่หลายเลย นี่นะ เอามาแล้วเนี่ยตัวนี้นี่
นี่ก็เรียกว่าปั้นหน้าปูนนะครับนะ นี่คือหน้าปูนผนังเรียบเนาะ ลุงศรีเนาะ นี่ ตัวไหนมันเยิ้มก็ขีดๆ ออกแล้วก็ปั้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็วัยรุ่นสองคนก็ทำอะไรมาดูกันนะครับ เฮ็ดหยังนี่ครับ
สักลายให้กำแพงครับ
ทราบดีๆ คือมาขีดเล่นแบบนี้นะ ฮะ ลุงศรีสิบ่ฮ้ายบ่นี่
ช่างก็ว่าสักลายให้กำแพงครับ
นี่ครับ ก็ทำขีดเป็นร่องนะครับ ร่องกันแตกนะครับ
ลายมันไม่สวย
เครื่องมือนี่ซื้อมาใส่ครับ นี่มันขีดร่องนี่คือคมกริบแท้ครับ
ครับ เอาของในบ้านเพิ่นครับ
มาขอเบิ่งหน่อยนะครับ โอ้ ซ้อนใส่ตักแกงเฮานี่เองนะครับนะ
ช่างก๊อฟ
เรียกว่าหนังไทย
ช่างก๊อฟไปลักเอาจากแม่บ้านมาบ่
ครับ
อ้าว
หรือเนาะก๊อฟนี่นะ
อันซ้อนอันนี้ก็บ่เป็นหยังครับ คิดราคากันเอง เอามาแล้วก็ได้ 100 เนาะ จักแล้ว ก็เบิ่งซะก่อนแล้วเนาะ ตอนนี้ลุงศรีก็กำลังจะปั้นน้ำเป็นตัวนะครับ โอ้ บ่แม่น นี่เขาเรียกว่าลงฟองนะครับ นี่ ปั้นให้มันเนียนนะครับ
ปั้นปูนเป็นเสา
นี่ เร่งเฮ็ดมันแล้ว แล้วก็พักผ่อนเนาะลุงศรีเนาะ พักอยู่บ่นี่
พักครับ
พักเนาะ
ครับ
นึกว่าบ่พัก โอ้ย ผมก็สิขอคารวะละอีพ่อเอ้ย นี่ครับ เริ่มเนียนขึ้นมาแล้วครับ ความเนียนนะครับ มันก็ต้องใช้ความพยายามสูงนะครับ ความสามารถที่มีนะครับ นี่ฟองมาแล้วครับ ก็เหลืออยู่สองห้องนะครับ ก็จะได้พักแล้วนะครับ ลุงปานได้ยินคำว่าพ่อเฒ่าว่าพักครับ นี่ เป็นจั่งใดลุงปาน ดีใจบ่
โอ้ บ่ดีใจครับ ว่าสิบ่พัก
อยากเฮ็ดอีกแม่นบ่ เอาผู้เดียวซะเนาะ ช่างสอนเว้า ช่างสอนเว้า เอาผู้เดียวซะเด้อเจ้า คือในใจได้
เอารถลูกกายตี 2 ออก
ออฟกะสิเฮ็ดนำบ่
นอนเฝ้าเพิ่นเว้า
บ่ ช่างออฟเว้า <laughs> ตอบดังฟังชัดขนาด บ่ครับ นะครับนะ นี่แหละครับ โทรศัพท์ก็เริ่มร้อนขึ้น ร้อนขึ้นแล้วนะครับ สาเหตุที่ไม่ออกมาข้างนอกนี่ก็เพราะนี้นะครับ ขนาดอดิศรนี่ก็โทรศัพท์เพิ่นราคาแพงๆ เพิ่นยังได้เข้าร่มแล้วครับ มันก็จะเป็นอากาศร้อนๆ ก็จะมีอุปสรรคนิดหน่อยกับการถ่ายคลิปแล้วก็ไลฟ์สดนะครับ ยัง พวกขนาดโทรศัพท์นี่เฮ็ดมาจากประเทศนอกก็ยังบ่สู้ลุงปานกับทีมงานลุงศรีเนาะ สีทนได้แม่นบ่ ถ้าสีไม่ทนใครจะทนแม่นบ่ ก๊อฟ ถ้าสีไม่ทนนี่ก๊อฟยิ้มเลยแม่นบ่ <laughs> ถ้าลุงศรีพาเซานี่ก๊อฟนี่ โอ้ย นี่ครับ เขาเรียกว่าปั่นหน้าปูนนะครับนะ หลังจากเพิ่มไปก็ไปแล้วก็มาทำการปั่นนะครับ ลุงศรีก็ทำการลงฟองนำหลังนะครับ เขาเอิ้นว่าปั้นจนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับนี่นะ จนได้เงินได้ทองนี่ นี่แหละครับ เพิ่นผู้นี้แหละ ตัวน้อยๆ นี่แหละครับ ช่างซ่อนนี่มีหน้าที่ โอ้ แสดงว่าช่างซ่อนนี่เป็นช่างใหญ่ที่สุดเลยนี่ เก็บรายละเอียดคนสุดท้ายเลยนี่ ช่างซ่อนนี่
ลูกศิษย์น้อยทั้งหมด
ครับ โอ้ หลายเนาะ ช่างซ่อนนี่เป็นคนมีความสามารถได้นี่เนาะ เออ ถ้ารายละเอียดบ่คักนี่ก็บ่งามแล้ว ต้องอยู่ที่ช่างซ่อนผู้เดียวนะ ส่วนช่างอำก็จดๆ จ้องๆ นะครับ จักสิเฮ็ดหยังดี ถ้าช่างซ่อนบ่แล้ว แล้วเถอะ ตากแดดนี่ ช่างอำนะ มาร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่างลุงศรีนะครับ นี่ ปั้นแผงสุดท้ายแล้วนะครับนะ นี่นะครับนะ ต้องใช้คันร่มกางเลยทีเดียวเชียวนะครับ สำหรับการทำคลิปครั้งนี้นะครับ ต้องขอบคุณร่มภรรยา ที่ให้ร่มมานะครับ เพราะว่ามันร้อนจริงๆ นะครับ
น้ำมันไอ้ น้ำมัน
ซอยกันนะครับ งานนี้นะครับนะ ให้แล้วเร็วที่สุด เพราะว่าอากาศมันร้อนเหลือเกิน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ทีมลุงศรีเนาะ มื้ออื่นสู้ต่ออีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ ครับ ครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ